ครับ บีเซกัน ครับ
Red team's turn to ban.
ก็ขอมาอยู่เป็น first pick นั่นเอง ส่วนตัวสปอนไปอยู่เป็น second pick ครับ เกมที่แล้วถามว่าโนสปอนจ่ายตัวแพงไหม ก็ต้องยอมรับว่าจ่ายตัวไปก็ 2 ตัวแล้วกันที่ผมมองก็คืออิกกี้กับคีร่า ในการ ที่บีเซกัน
Blue team's turn to ban.
เนี่ยจ่ายไปแค่สลิมครับกับลิเดียนา ก็ฝั่งละ 2 ตัวที่เป็นตัว
Red team's turn to ban.
สำคัญนะ เกมนี้ครับ เปิดมาด้วยการแบนตัวละครอย่างโอเมนก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยการแบนคีร่า
Blue team's turn to pick.
แล้วก็เป็น เคนครับ แล้วสุดท้ายจบที่เรียวมะครับ ผมขออนุญาตไปเปิดพัดลมนิดนึงนะ มันร้อนมากๆเลยทุกคน
Red team's turn to pick.
โอเค ดีขึ้น แล้วพอตัวสำคัญอย่าง ROE หลุดครับ ไม่รอช้าครับ เลือกที่จะเปิด First Pick มาก่อนเลยนะสำหรับฝั่งของ b ีเซกันครับ เอาละประเด็นคือจะหยิบอะไรมา เทนกับแวนเหรอ
Blue team's turn to pick.
โอ้ไม่ใช่เทนกับแวนครับ แต่เป็นเทนกับสจวตครับ ก็คือเดอะโจ๊กเกอร์แหละ ต้องพยายามพูดสจวตให้ชินนะฮะพอมันเป็น pick คู่ล่างมาอย่างเงี้ยคราวเนี้ย รู้แล้วว่าคู่ล่างของฝั่งบีเซกันน่ะ จะเล่นยังไงครับ คือโดสปอนน่ะหยิบมาเป็นสจวตกับเทน ซึ่งผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะดุมากในช่วงต้นเกม แบบนี้บีเซกันจะหยิบตัวอะไรมาครับ ถ้าให้ safe สุดก็คือต้องหยิบคู่ล่างมา โอ้โห
Red team's turn to pick.
มาแล้ว ฮะ เป็นคาเฟนี่กับซีเนียลครับ คือคาเฟนี่ซีเนียลเองก็เอาตรงๆ คือซีเนียลกับเทนเนี่ย ถามว่าลักษณะของตัว ฮีโร่มันคล้ายกัน
Red team's turn to ban.
ไหมก็ รูปแบบการเล่นมันก็จะเล่นในเชิงของการเปิดแล้วก็ยืนชนให้เพื่อน แต่ข้อดีคือความที่มันเป็นตัวอย่างซีเนียลมันสามารถจ่าย ultimate อย่าง Angelic Splendor ลงไปเติมไฟได้นี่แหละครับ คือส่วนสำคัญ แล้วจบที่ฟลอเรนติโนเป็น off นะ เท่ากับว่าฝั่งของโนสปอนเนี่ย ตอนนี้
Blue team's turn to ban.
หยิบมาเป็นคู่ล่างกับบน ส่วนปีเซกันคือเป็นคู่ล่างกับป่า ที่ขาดเหมือนกันแน่ๆคือขาด mage ครับ mage ป่ากับ mage บนนั่นเอง ตอนนี้ทั้งสองทีมยังขาดตัวที่จะบังคับ fight หรือว่าตัว poke ทั้งคู่โนสปอนเลยที่จะเลือกที่จะเปิดแบนไปที่ทางด้านของตูเลนครับ เอาละสิ
Red team's turn to ban.
โอ้ <laughs> แล้วจี้แบนที่ <laughs> ตัวโป๊กันจริงๆเลยฮะ ตัด UA ออกไปครับ เอาสิ คือถามว่าทำไมต้องมีตัวโป๊กันทั้งคู่อะคือพอมันเป็นcarry ที่เป็นลักษณะการจ่าย skill เพื่ออย่างเงี้ย เพื่อทำ damage ด้วยควบคู่กันน่ะ แปลว่าคุณต้องการตัว mage ที่เป็นตัวตอดเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าคุณไม่มีตัวที่เหมือนกับตอดเลือดฝั่งตรงข้ามให้มันค่อยๆลดล่อยหลอลงไป การที่คุณจะเอาตัวล้วงเข้าไปล้วงแนวหลังจริงๆอ่ะมันจะลำบากครับ เปิดทั้งที่เลือดเขาเต็มอย่างเงี้ยระวังจะโดนหน้าหงายได้ฮะ
Blue team's turn to ban.
และตัดอิกกี้คืนไปครับสำหรับทางด้านของโนสปอน เอาละบีเซกันจะมองออกอีกไหมอีกหนึ่งตัวที่ควรตัดเป็นอะไรครับ
Red team's turn to pick.
เป็นเอรันดอร์ก็ถือว่าไม่เสียหายคือไปจี้ป่าแทน ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเป็นตัวอย่างกาลีก็ได้ครับ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นตัวอย่างพริกซี่ที่มาทำเกมควบคู่กันก็ได้นะ ซึ่ง นั่นแหละ อาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งจงใจหยิบไว้เล่นในเฟส2ก็ได้ เอาละครับ จะเป็นการเปิดป่ามาแล้วรอดู control fight ด้วยการ safe pick ที่ตำแหน่ง mage หรือว่าจะเป็นการชิง mage มาก่อนครับสำหรับฝั่งโนสปอนต้องมารอดูกันตรงนี้ อาญาก็ยังหลุดนะฮะ ลูอี้ก็ยังหลุด แต่ว่าไม่สามารถเลือกได้แล้ว แต่ว่าถามว่าถ้าเป็นลูอี้กลาง หรืออาญากลาง มันก็จะยากเกินไปครับสำหรับฝั่งของโนสปอน
Blue team's turn to pick.
แล้วตัดสินใจหยิบมาเป็นลิเลียนาครับ ไม่เร็วครับไม่เร็ว โอ้ โอ้ นั่นไงฮะ
Red team's turn to pick.
แสดง ว่านี่คือเหตุผลที่เขา ไม่แบนครับ เพราะว่าต้องการเก็บมาเลือกไว้ใช้นั่นก็คือคลิกซี่ครับ แล้วปิดด้วยตัวละครอย่าง ฉีครับ top lane ไอ offlane นะ ก็เท่ากับว่าเป็น comp มาตรฐานอีกเหมือนเคยครับ คือ มีการ poke มีการ contest objective ด้วยการที่ว่าบวกกันตรง พื้นที่ แคบๆ แล้วพอเลือดศัตรู เริ่มลดถึงประมาณนึงครับ ก็ all in เข้าไปด้วย skill จากทางด้านของอาวีกับฉี แล้วก็มีซีเนียลที่สามารถบินไปเติมได้คาเวนี่กับคิกซี่แค่ไหลตาม fight ครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะใช่เลยแบบนี้ แล้วป่าของทางด้านบีเซกันครับ เอ้ยของโนสปอนครับ จบที่อะไรเอ่ย โอ้จบที่ Wonder Woman ครับ อ่ะ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ ไม่เหมือนกันละ คือบีเซกันเนี่ย พอมาเป็น comp แบบนี้ครับ ก็อย่างที่บอก เน้น skirmisher บีบ fight 5-5 ต้องเล่น จริงๆไม่น่าเล่น 3-3 4-4 ด้วยซ้ำ เพราะว่า skill ของเขาอ่ะ มันไม่สามารถจะจ่ายบนพื้นที่กว้างๆได้ดี ในขณะเดียวกันฝั่งของโนสปอนน่ะ เล่น 5-5 team fight ได้ เพราะว่า ตัวเขามีทั้งลิเลียนาแล้วก็เทนที่สามารถ สร้างความกดดันในการ fight จำนวนคนเยอะๆได้ดี เพราะว่าถ้ายิ่งอยู่เยอะ คุณจะอยู่กระจุกกันไม่ได้ เพราะถ้าอยู่กระจุกกันมีสิทธิ์โดนลิเลียนา burst stun แล้วก็เทนสามารถ
10 seconds remaining.
knock up แล้วก็สับแบบเต็มๆได้ สับเต็มข้อแล้วเต็มแข้งนะครับ แล้วก็สจวตก็จะแบบทำ damage แบบเต็มที่เลย ดังนั้น โนสปอนต้องสร้าง fight ให้เกิดในบริเวณที่แคบๆอาจจะชวน fight objective แบบ 5-5 แล้วระหว่างที่เขาเข้าไปเอา objective แล้วบวกก็ได้ แต่ว่าฝั่งของบีเซกันเองอาจจะต้องรอเล่นแบบแยก fight นั่นแหละฮะ คือสิ่งที่เดี๋ยวเราจะได้ชมกันว่าในเกมจะเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้เรารอกันแป๊บหนึ่ง เราอยู่กันในรูปแบบการแข่งขัน Best of Five Series นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอย่างต่ำสุดคือ 3 เกม ถ้า No Spawn ได้เกมนี้ไปก็จะขึ้นนำเป็น 2-0 แต่ถ้า B Second ได้เกมนี้ไปก็จะตีเสมอเป็น 1-1 ฮะ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
เจ้าบูเป็นคาเฟนี่ครับรอยเรนเป็นตัวคลิกซี่ ไปยืนตอนนี้ก็มี TRW มาช่วยประคองครับ กับตัวซีเนียลนะ โป๊กต่อกันไปตามปกติแต่ว่าเดี๋ยวนะ ถ้าหลุดระยะโอ้โหต้องรีบเคลียร์ครับรีบไถมาให้แบบเน้นๆเลย จะได้ไปเดินต่อได้ครับ พีเอ็นเป็นฉีฮะชาร์จไปเมื่อกี้สตาร์เทียโดนเข้าไปหลายดอกอยู่ครับเจ็บอยู่ แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นเอาอีครับ หมาเอ้าแต่ยกวืดไปครับ น่าเสียดายฮะ ส่วนตรงนี้ฮาเดสกับซิลวี่ที่เป็นคู่ mage กับ โรมิงนะ ก็คือตัวอย่างลิเดียนาแล้วก็เทน ก็ยืนประคองคู่กันตรงกลางครับ ลาเต้นีเปียก็เป็นวันเดอร์วูแมนนะ และกระโดดใส่ไปเพื่อจะเคลียร์ wave ครับ เช่นเคยครับยังไม่จำเป็นต้องบวกอะไรเยอะเพราะว่า รอ fight ตอนมังกรเกิดดีกว่าครับ และเหมือนว่าฝั่งของบีเซกันจะเลือกที่ซื้อเลนล่างครับ เพราะตอนนี้4คนมาอยู่กับ stack อยู่ที่เลนล่างในขณะที่โนสปอนก็ ไหลกลับไปที่ฝั่งบนก็คงจะเข้าที่ตัวสเลเยอร์หรือเปล่า แล้วมาดูครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับแล้วตรงนี้ เหมือนจะปะทะกันที่ตรงกลางซิลวี่เดินนำมาก่อนจ้าเอโดน knock up ไปก่อนครับจากทางด้านรอยเรน ต่อเลือดไปประมาณ1 ใน 3นะ เอาละ โอ้แล้วปลดจับตาดูครับ offlane ของทั้งสองทีมก็คือเดินตามมาเตรียม fight ครับ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครอยาก เสีย objective นี้กันฮะ ทั้งที่สามารถเสียสละไปเอาตัวของเซเยอร์ได้นะแต่เอามีการพอเกิดขึ้นครับจากฝั่งของสีฟ้า ยังไงครับ PNM จะลงไปเล่นข้างล่างเหรอครับไม่ดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ถูกปล่อยให้ reset ครับ ประเด็นคือจ้องไว้อยู่นะบอกเพื่อนรีบมาครับมังกรเหลือเลือดครึ่งหลอดแล้ว นะต้องมีการเปิดจับตาดูเอาอีโหนดากอนแชนเข้าไปแล้วคานเฟนี่จ่ายติเบตครับเรียบร้อยครับสวยๆมากมีเบตจากทางด้านของเซียลงไปตั้มนี้แล้วคนที่ได้มังกรไปคือฝั่งทางด้านของบีเซกันแต่ว่าแลก kill มากับทางด้านของโนสปอนครับ2 kill โอ้โห จ่ายไปเยอะอยู่ครับสำหรับฝั่งของบีเซกันนะ เพื่อเอา มังกรนี้ครับ เสียไป2 kill นะ เมื่อกี้ผมมองว่า ทางด้านเอาอีอ่ะดากอนแชนโหนเข้าไปแล้วแบบเลยจุดด้วย แล้วก็พอดากอนแชนลงไปแล้วจริงๆผมว่าซีเนียร์ต้องลงทันทีด้วยก็เลย มันทำให้ delay timing ครับ delay timing ก็เลยโดนทางด้านโนสปอนสวนกลับมานะ เอาแล้วข้างบนครับ solo queue ไปแต่ลิเลียนาของเดสมาเติม โยน stun ไปไม่โดนด้วยครับแล้ว PNM รอดครับ โอซีเนียนี่คือเอาชัวร์ฮะ มาเติมเลยเอ้าแล้ว มัวไปเติมใช่ไหมฮะปูหงีก็เข้าไปปาดแนวหลังครับเก็บ kill ทางด้านของมิจิโยะ ไป
Slayer has been defeated.
ข้างบนครับวันเดอร์วูแมนของลาเต้มีเปียก็ไปเก็บวันพิธีคืนมา ซิลวี่ครับอุ้ยพยายามจะยัดใส่รอยเลนแต่ว่ารอยเลนก็ นั่นแหละออกไปได้ครับไม่ตายอ่ะ ข้างล่างพยายามจะดันป้อมต่อนะจังหวะที่ carry ไม่อยู่แล้วก็เอาจน แตกเลยปะเนี่ย
The iron defense line has disappeared.
โอเคครับรู้เรื่อง
Send in the ballista.
A red team tower has been destroyed.
ไล่ป้อมล่างไปครับสำหรับบีเซกัน ไหลต่อมาทำเว็บกลางกัน แล้ว เอนเกตเข้ามาใส่ TRW โดดออกมาได้แต่ว่าทางด้านของเจ้าภูมิครับ เลือดนี่คือแบบว่ามิดหลอดเลยฮะเลยน่าจะต้องโดนสั่งคอถอย TRW อยากจะไปต่อแต่ว่าฝั่งโนสปอนบอกว่าเฮ้ยข้างบนน่าจะฟรีครับ มาไหมฮะ มาไหมฮะ
A blue team tower has been destroyed.
แล้วก็ได้ป้อมบนไปครับ ตรงกลาง นี่ซิลวี่เขาเดินยืนนอกพรมหน่อยนะเมื่อกี้ อุ้ยแล้วเปิดฉวนเข้าไปสูนเข้าไปแบบนี้ครับ อุ้ย มันไม่ใช่เป็นดึงแบบแกร็กนะฮะเมื่อกี้น่าจะมิสคลิกหรือเปล่าซิลวี่รอกระโดดเข้ามานี่ครับฟิกแล้วกระโดดเข้ามาสวยมากไถมาครับเจ้าภูมิครับตัวขาดไปเลยฮะรอยเรียนช่วยโป๊กจังหวะนี้เหมือนจะไม่ทันแล้ว โนสปอนครับ เข้ามาเล่นในป่าต่อด้วยบีเซกันครับจะทำยังไงฮะรู้ว่าป่าโดนขโมย TRW เดินเข้าไปหาข่าวมีพุงหนีเข้ามาแล้วก็เชนใส่ไป แล้วพยายามจะเกาหลังอยู่แต่ว่า เข้ามาแบบนี้ครับไม่งามเลยฮะ กลับบอกกันไม่ทันนะครับ แต่แบบนี้น่าจะเสร็จหรือเปล่าเอาละครับเอาวีแล้วก็แชนเข้ามา
Destroyed.
เจ้าภูมิบอกว่ารอเล่นอยู่ครับ แต่ว่าโนสปอนแบบว่า เหมือนเอาได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นครับไม่ฝืนครับ เอาแล้วไปต่อตรงนี้ ลาเต้มีเปียยื้อเอาไว้อยู่นานครับแต่ว่าสุดท้ายก็ตายอยู่ดี อุ้ยแล้วสตาร์เทียโดนล้วงครับต้องออกไปด้วย
A red team tower has been destroyed.
flicker ครับ เสียป้อมกลางไปอีกหนึ่งป้อมนะสำหรับฝั่งโนสปอน แล้วยกมาเต็มๆพร้อมกับ chain CC แล้วคนเก็บ kill ไป TRW เอาฮะ4-3มาสำหรับบีเซกันเกมนี้ดูมีอนาคตสดใสมากๆมาเปิดมังกรต่อทันทีฮะ
Dragon has been defeated.
โอ้แล้วดูรอยเลนเล่นครับคือไปลึกมากเลยฮะ เหมือนจะรอมาทำเวฟบนด้วยนะ เพราะว่าที่หนึ่งเลนบนตอนนี้เหลืออยู่ฝั่งอันเดียวแล้วครับ
A red team tower has been destroyed.
แล้วก็เก็บป้อมไปได้ด้วย แล้วก็ดันโตทัวร์ของเซเยอร์ต่อทันทีนะ
Slayer has been defeated.
ไฟที่ด้านล่างครับ ดีเซกัน
Dragon and Slayer have evolved.
พยายามจะดันเข้ามาซีเรียของ TRW ครับเข้าไปเปิดไล่ก่อนจังหวะ แรก
Cannoneers have spawned.
แล้วเอาอีกครับดากอนแชนเข้าไปขู่ฮะ แต่ว่าเป็นการบีบเพื่อจะเอาเทเลตแล้วก็พอครับ
Has been destroyed.
ไม่ฝืนไฟต่อนะดีเซกันคือตั้งใจปั้นกับเกมนี้มากๆแต่ฝั่งโนสปอนครับก็ไม่ได้แบบว่าถอดใจครับโดนดันรัวๆขนาดนี้แต่การเงินเขาก็ตามหลังอยู่แค่ประมาณ 2,000 ครับ ไม่ได้ดักหนามากนะ แล้วฝั่งของบีเซกันก็เข้ามังกรครับ น่าจะซีเคียวมังกรนี้ไปครับ
Holy Dragon has been defeated.
ส่วน RV ครับปูงิมารอด้านบนนะ จะสร้างเรื่องหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตรงกลางที่สร้างเรื่อง ซิวี่แบบเดินไล่เลยครับ ไล่ออกจากป่านะ พื้นที่นี้ห่วงห้ามครับ เอาล่ะแล้วบีเซกันครับเหมือนจะเคาะเปิด สเลเยอร์ครับ โนสปอนจะมาเล่นหรือไม่ จับตาดูไฟกันไว้ดีๆและเอาอีกครับเข้าไปไล่ซิลวี่ก่อนเลยมีซีเนียร์กดเอเนซิเพนเดอร์ลงมาสวนพร้อมกันแต่ปุกีตายไปก่อนแล้วคาเฟนี่จ่ายติเบตแบบเน้นๆครับไม่มั่วแต่ทั่วถึงกลายเป็นว่าแลกซิลวี่ไปอีกหนึ่งคนแต่ว่า TRW โดนเกี่ยวมาจากทางด้านอะไรตี้เปียแล้วเจ้าภูมิครับไปเข้าไปยิงยิงยิงแต่โดนฮาเดสเกาหลังกลับมาแล้วเป็นทางด้านของรอยเอเลนครับเอาแต่ว่าตัดไปทีหนึ่งโดนล้วงโดนสตาร์เทียแล้วจ้าเอกับ PNM จะโดนจิ้มไปโอ้โหขออีกหนึ่งจิ้วขออีกหนึ่งจิ้วโอ้สไลด์ขึ้นไปครับเอาละ เอาละโอ้
A blue team tower has been destroyed.
แล้วประเด็นคือ จบ fight ไม่เท่าไหร่ครับ trade กันแบบนี้แต่ว่าฝั่งโนสปอนได้ป้อมกลางคืนกลับมานะ pressure map call เหมือนไม่เป็น call ครับเมื่อกี้ คือน่าจะโฟกัส objective นะ
You can't outrun my cannon. Tolerate that.
เอาครับ ยังไงต่อฮะตอนนี้ ตาเทียโดนไล่ครับ จากฟูงิครับ แล้วดากเชนเข้ามาชนพร้อมกับมีทางด้านของซีเนียร์ติเมตลงมาใส่ฟูงิแล้วฮาเดสตัวขาดไปก่อนเลยซีวีพยายามจะถ่ายอยู่แต่เหมือนจะพลาดมิจิโยะเข้ามาเติมจังหวะ3พยายามยิงยิงยิงแล้วนี่ฮะเก็บ kill ไปได้รอเอเลนเข้ามา flick แล้วก็ยกแล้วก็ wombo combo ครับ ตัวหายไปเลยแต่ตรงนี้นะได้มีเปียโดนพีเดมไล่อยู่แล้วเอาไถเข้าบ้านมาแบบนี้พีเอ็มเกือบตายครับเฟดดี้จ่ายติเมตไปก็ยังไม่มีใครตายต่อครับ โอ้นึกว่าเล่น deathmatch กันหรือเปล่าฮะแต่ว่าพอไล่ฝั่งโนสปอนออกไปได้ครับ ก็น่าจะ secure ไอตัว Slayer นี้แล้วฮะเพราะว่าไม่งั้นไม่ใช่เวลาอื่นแล้วต้องเวลานี้ฮะ
Dark Slayer has been defeated.
ไม่ทันครับ เอาฮะอุ้ยในป่าครับนี่คือยืนจ้องเดี๋ยวนะซิลวี่เขายืนนอกพุ่มปะอ๋ออยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มมันมีถังในสัญลักษณ์หญ้าอยู่ แล้วเอนเกตเข้าไปครับสำหรับทางด้านปุงหงีครับแต่ว่าซีเนียร์เดินตรงลงมาแล้วโดนเจนเทลแมนดูเอลไปแล้วนี่ครับผลักมาโคตรสวยพีเอ็มตัวขาดไปก่อนเลยแล้วพยายามจะเล่นต่อจากแนวหลังตรงนี้สำหรับทางด้านของนี่ครับสตาร์เทียแต่ว่าเพื่อนบอกพอก่อนไหมฮะคุมแล้ว
From
Dark Slayer has been summoned.
แล้วมีการเปิด Slayer ที่เลนบนทันทีครับเพราะว่า big wave ตรงนี้กำลังจะโดนดันกลับครับถ้าไม่รีบเคลียร์ก็คือกลายเป็นว่าจะคิดอยู่หน้าบ้านนะฮะเปิดเข้าไปดูสวยครับแต่ว่ามันยังไม่สวยนะฮะ Wonder Woman ของทางด้านลาเต้มีเปียต้องไปรับ wave บนก่อนนะ จริงๆบอกว่าทั้งทีมเลยก็ว่าได้ เอาละแต่อ้าวโดนงัดไปหนึ่งที ต้องโดดหนีแล้วครับแต่ว่าโอ้โห โดนจิ้มไปด้วย Gentleman Duel นี่ครับโคตรแรงเลยสำหรับทางด้านของวาเลนติโนสตาร์เทียบอกว่าเอาสุดจริงครับแล้วแบบนี้ทางด้านเจ้าปูหายไปแล้วคือขาด carry ครับไฟแตกหรือเปล่าสำหรับบีเซกันแต่ว่า PNM ยังคงไคอยู่แล้วโอ้โหไหลออกไปได้ครับแต่ว่า โนสปอนครับไม่สามารถจะไปต่อได้เพราะว่าสุดท้ายครับแผลใหญ่มันยังอยู่ครับคือเลนบนและจังหวะนี้ผมว่าบีเซกันจะไหลเข้ามังกรเลยหรือเปล่าวะลักไก่ไหมฮะ เช็คอยู่ครับเช็คแล้วสตาร์เทียเข้ามานี่ครับกดเจเทมานูเอลใส่ไปครับบีบให้ผู้หญิงต้องถอยทันที แม่ อุ้ย อุ้ย คิดว่ารู้ป่ะคิดว่ารู้ป่ะ เอาดิฟิกออกเลยฮะ
Holy Dragon has been defeated.
แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นไฟที่ยื้อเพื่อเอาข่าวครับ เพราะในขณะเดียวกันก็เป็นฉีที่มาเก็บตัวของโฮลี่ดากอนไปนะเอาฮะ ซิวี่เจอแต่ว่าตรงหลัง PNM เข้าไปล้วง2คนใส่ทั้งด้านของนี่ครับวิจิโยตัวหายไปเลยครับสำหรับสจวตไม่ได้เล่นแล้วครับในไฟนี้ โอ้เข้าไปแบบสุดจริงครับ มันดูทรงเหมือนบีเซกัน จะได้เกมนี้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง15 นาทีที่การเงินก็คือถือว่า เท่ากันแล้วครับ พวกนี้คือเดินรอแล้วฮะรอดึงไฟ ว่าจะเปิดอย่างไรดีแล้วโหนเข้าไปหลอกหนึ่งทีครับ แต่รอบนี้น่าจะเอาจริงครับไปงัดซิลวี่ก่อนซิลวี่บอกว่าได้นะรอสวนนะได้นะ เอาจริงหรือเปล่าครับตำมาแล้วสับใส่ TRW ไปแต่ข้างบนนะ PM ก็ เคลียร์ wave ไปครับตรงนี้บีบให้ TRW ต้องถอย8วินาที Objective อย่าง Slayer จะมาฮะ
Infinite Slayer has appeared.
เอาครับ
Prepare for the final battle.
Can't outrun my cannon.
โอ้โห แล้วเปิดอย่างไวครับตอนนี้สลาเทียมาจ้องเอาข่าวแล้วเหมือนจะเข้าไปบุ้ยเจ้าหลังเจ้าภูมิเกือบตัวแตกแล้วโดนฮาเดสเบิร์สหายไปเลยแต่ว่าข้างหลังยังคงเอาตัวเซเยอร์อยู่เลยเพื่อนบอกเฮ้ยสนใจไฟก่อนรอเอเลนโดนสับตายคาตรงนั้นแล้วเหลือ PNM คนเดียวก็หายไปอีกหนึ่งคนครับซิลวี่กระโดดเข้าไปไล่อีกหนึ่งทีส่วนสตาร์เทียไปไล่มาสุดแล้วเหลือ TRW กับปุงกี้ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้ครับแล้วกลายเป็นว่าสเลเยอร์นี้ตกเป็นของโนสปอนนะเอาครับ โอ้ พอเซเยอร์โดนเอาไปครับก็จะมีแวนการ์ดมา10 กว่าวิที่ไม่มีผู้เล่นของฝั่งบีเซกัน3 คนครับ
A blue team tower has been destroyed.
เลนล่างโดนทางด้านของลาเต้มีเปียไปดันแตกส่วนตรงกลางก็ได้แตกเช่นกันครับ ต้องปล่อยครับเพราะว่ารอเกิดแล้วเล่นพร้อมกัน5 คนดีกว่า โนสปอนลงไปด้านล่างกันต่อได้ป้อม2มาด้วยครับเอาแล้วครับ คาเฟนี่อ้าวเดี๋ยว จ่าย ulti เคลียร์แล้วประเด็นคือเคลียร์ไม่หมด wave ด้วยโอ้แตก3เลยฮะถึง tier 3 turret ครับ น่าจะคุ้มค่าแล้วแต่ปุงงีเข้าไปเก็บฮาเดสมาได้ก่อนครับแล้วตรงนี้ซิลวี่โดนล้วงโดนยำตีนครับตายตรงนั้นเลยฮะ ก็น่าจะต้องเป็น trade-off ที่ต้องเสียไปครับ40 วิครับที่ไม่มีทั้งซิลวี่และไม่มีฮาเดสครับ บีเซกันจะทำอะไรได้บ้างฮะ
Run my cannon.
เอาอีกคือไปดันบนอยู่นะสับตัวปุงงีแล้วก็ PNM ก็ดันล่าง ตรงกลางทิ้งให้เล่นกัน3คนคือ TRW กับเจ้าภูมิแล้วก็รอยเอนเรน
A blessing from the cannon.
เหลือ20วิโดยประมาณครับ คืออยากจะดัน3ทางเหรอฮะ
You can't outrun my cannon.
เจ้าภูมิก็นั่นแหละครับเก็บกลางไปได้เอาละครับ
Been destroyed.
จะได้กลางคืนไหมแต่ผมว่ายากครับเพราะว่าเขาเกิดแล้วแหละ5วิตรงนี้ อย่างดีสุดก็คือได้ป้อม2ข้างบนครับ
Red team tower has been destroyed.
เอาครับ ต่างฝ่ายต่างจะพลาดไม่ได้แล้ว อุ้ยและเห็นแวบๆตกใจเลยนะ
Life but a dream.
ดูภาพกว้างอีกหนึ่งครั้งครับ บีเซกันเหมือนจะตัดสินใจดันตรงกลางสวนนะ แต่ว่าก็ยังไปต่อไม่ได้ครับ PNM ดักรอในป่าตอนนี้คือสตาร์เทียคือของโคตรเฟสครับ ของตันแล้วด้วย นี่ครับ จะงัดใส่ PNM
Blessing from the cannon.
เสียฟิกเกอร์ไปนะทับฉี ข้างล่างผมว่ามีประเด็นแน่นอนโอ้ยสะดุ้งเลยครับปุงิ ยิงคือแค่จะเคลียร์ buff นี่แหละครับแต่ว่าโดนโดดไปแบบนี้เป็นใครก็ตกใจครับ30 วินาทีก่อนเซเยอร์มา
You
โอ้โห งัดไปโคตรสวยซิวี่โดนอัด damage กลับมาครับ เลือดเหลือไปถึงครึ่ง น่าจะต้อง retreat ครับ ไปเติมเลือดครับ แล้วเอาอีโหนมาด้วย Dragon Chant ครับพีซีเดียสเปนเดอร์มาแล้วไถมาเต็มๆ2คนแบบนี้ลอยเลนเก็บซิวี่ไปก่อน แต่พีทีก็ยังคงยิงฟรีใน fight แล้วยังไงต่อครับแบบนี้ พยายามกิ้งหลบกิ้งหลบแล้วลาเต้ปีเปีย โอ้โห เอาได้ครับ แล้วเรียบร้อยครับ เสียพีเดไป1คน โดยที่ทางด้านของเจ้าภูมิ ไม่ได้จ่าย ultimate ใน fight อีกแล้วครับ แล้วแบบนี้ครับ Slayer นี้จะเอาเลยหรือเปล่าสนุสปอน เหมือนว่าจะขึ้นบ้านเลยครับ ขึ้นบ้านเลยครับ เพราะว่ารู้ว่าไม่มี carry เคลียร์ wave คนที่เคลียร์ wave ได้ก็มีแต่คลิกซี่ แต่ว่า เฮ้ยผมว่าจบได้นะ ผมว่าจบได้นะ แล้วนี่ครับเล่นแบบ rush เลยครับ โถมใส่คลิกซี่ แล้วบอกให้เพื่อนตีบ้าน ตีบ้านเขาตีอยู่แล้วตีต่อแล้วเรียบร้อยครับ โนสปอนครับ หมัดตรงหมัดเดียวสวนในจังหวะสำคัญครับ ปิดเกมเลยฮะ2-0ครับ ตอนนี้ครับ เอาแล้วครับ ก็ถือว่าเป็น Championship Point ครับ หรือว่า Match Point นั่นเองครับ เพราะว่าเราแข่งกัน Best of Three ครับ มาดูจาก comp อีกนิดนึงครับ comp ของฝั่งโนสปอนเนี่ย ด้วยความที่ draft มาค่อนข้างจะเล่นช้ากว่าครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้นเกมเนี่ยเซ็กบีเซกันนะก็คือถือว่าทำได้ดีแล้วนะ ในจังหวะที่จะเล่นแบบ combo เอาอีกกับซีเนียล แต่ว่าเหมือนจะยังขาด damage ครับ แล้วก็ตัวอย่างคาเฟนี่ข้อเสียคือมันต้อง เรียกว่า damage output ส่วนใหญ่มันคือการพึ่ง ultimate เพื่อแบบจ่ายในจังหวะ teamfight 5-5 ซึ่งทางด้านของบีเซก้าอย่างที่ผมบอกคือ ทีมเขาไม่ได้เหมาะกับการเล่น 5-5 ขนาดนั้นนะคือทีม comp เขามันเหมาะกับการเล่นแบบ 2 2 3 3 ในขณะที่โนสปอนคือเหมาะกับเล่น 5-5 มากกว่า เพราะว่าเขาสามารถบีบ fight แล้วทำให้ fight แตกคือได้ครับ ดังนั้นบีเซกันก็เลยแบบว่าพอหลังเรียกว่าผ่านกลางเกมไปอ่ะเราจะเริ่มได้เห็นความแตกต่างของการที่ว่าพอ fight 5-5 จริงๆ ก็คือบีเซกันก็แบบอยู่ไม่ครบ แล้วก็โดนไล่ด้วยครับพอไล่ก็คือเจ้าภูมิก็ไม่ได้จ่าย ultimate นะ มันก็จะขาด damage ไปเยอะด้วยครับ ตัวล้วงอย่างปุงงีที่เล่นเอาอีกกับซีเนียลคือเข้าไปแนวหลัง แล้วก็มี PNM 3 คนเนี่ยทำดีแล้วครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน ขาดกันที่เรื่องของความแข็งของแชมเปี้ยนไอของฮีโร่นั่นแหละ ก็เลยทำให้ตอนนี้ครับสกอร์เป็นโนสปอนครับ2-0 นั่นเองครับ